ซึ่งในวันนี้เราถือว่าเป็นการถวายพระพรและเป็นการที่ศูนย์รวมของจิตใจของปวงชนชาวไทย
กิจกรรมของเราอีกหนึ่งครั้งที่เป็นวาระโอกาสที่สำคัญครับเนื่องมันโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันคล้ายวันพระสมภพนะครับในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นี้นะครับซึ่งในส่วนของทางด้านพุทธศาสนาครับมหาเถรสมาคมในส่วนของทางด้านอำเภอศรีสัชนาลัยและก็ส่วนของตำบลหาดเสี้ยวนะครับก็มาร่วมกันในการสวดมนต์ถวายพรนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหนึ่งในส่วนของกิจกรรมนั้นคือประธานคารวะของเรา คืออยู่กับท่านนายกรุ่งอรุณคำโมงนายกเทศมนตรีตำบลหาดเสี้ยวครับสวัสดีครับท่านนายกครับ ท่านนายกครับในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ครับ เราสวดมนต์เพื่อมีวัตถุประสงค์หลักๆอย่างไรบ้างครับ
เพราะในวันนี้นะคะที่เราได้มาร่วมกับ ของทางเกี่ยวกับ
พระพุทธศาสนาครับ
พระพุทธศาสนานี่ค่ะของพระสงฆ์พระเถระนี่นะคะเพราะว่าวันนี้ทั่วประเทศมีการ
ครับ
สวดถวายพระพรให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่10ซึ่งจะ
ครับผม
มาบรรจบครบวันพระราชสมภพในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นี้
ใช่ครับ
ซึ่งท่านประสูติเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา 70 กว่าปีต้นๆนะคะ
ครับ
ซึ่งในวันนี้เราถือว่าเป็นการถวายพระพรและเป็นการที่ เป็นศูนย์รวมของจิตใจของปวงชนชาวไทยเพื่อให้ชนชาวไทยเนี่ยมีความแบบ ปลื้มปิติเบิกบานสำราญใจในโอกาสที่จะครบรอบในวันเฉลิมพระชนมพระเจ้าอยู่หัวใกล้มาถึงอีก 2 วัน
ใช่ครับ ใกล้มาถึงอีก 2วันเองครับ
และที่สำคัญยิ่งหนึ่งเราจะสร้างความเป็นคนไทยสร้างความสมัครสมานสามัคคี
ครับ
และก็สร้างของความเป็นบุคคลที่มีการจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อให้
อ่า
ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างอบอุ่นและอย่าลืมนะคะความเป็นชาติไทยเราเห็นได้ชัดเจนจากธงชาติไทยก็คือสีของสามสีซึ่งเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำเงิน
ใช่ครับ ครับ
สีขาวหมายถึงชาติ
ครับ
สีแดงหมายถึงชาติขาวศาสนานะคะแล้วก็พระมหากษัตริย์เป็นสีน้ำเงิน
แดงมาถึงชาติ ครับ 3 กิจกรรมหลักๆของเราในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้คือวันพรุ่งนี้ทางเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมใช่ไหมครับ
ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ครับ
เฉลิมพระเกียรติถวายให้พระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจะนำมวลชนในพื้นที่ของตำบลหาดเสี้ยวของเราที่มีทั้งหมด7ชุมชนด้วยกัน
นะคะ ค่ะ เจ็ดชุมชนแล้วก็แต่งกาย
ชุดปฏิบัติธรรมชุดสีขาวครับ
ปฏิบัติธรรมเสื้อสีขาวนะคะ
ครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบถึงกิจกรรมของเทศบาลของเรานำโดยท่านนายกรุ่งอรุณคำโมงนายกเทศมนตรีตำบลหาดเสี้ยวนะครับที่ท่านเองได้นำกิจกรรมต่างๆพร้อมกับพนักงานนะครับเหล่าคณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานทุกท่านครับทำกิจกรรมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ อันดับนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ